โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Lineage ทู Revolution อีกเช่นเคยนะผมกับผม NyEnd Channel กันอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาทำการผสมอุปกรณ์นะ เป็นอุปกรณ์พื้นสีฟ้าครับผมเป็นสำหรับ PVP นะ นี่เลยคุณสมบัติของมันก็คือเพิ่ม damage นะครับผม ในการ PVP นั่นเองครับผม การสังหารผู้เล่นนะ นี่เลย เป็นสำหรับเป็นพื้นฟ้านะ เป็นอาวุธที่เหมาะกับการโจมตีผู้เล่นด้วยกันเองนะ เอาไว้ลงกิจกรรมต่างๆนะครับผมศึกป้อมปราการอะไรพวกนี้ ศึกชิงปราสาทเออส่วนอุปกรณ์ป้องกันก็จะเป็นการลด damage ที่ได้รับจากผู้เล่นนะครับผมนี่เลย คือมันก็มีแจกอยู่บ้างนะสำหรับเกมนี้มันก็แจกพื้นฟ้าอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่พอนะครับผม คือเราต้องมาหาเองด้วยนะ โอเคเราไปดูสุ่มกันเลย ไม่ใช่สุ่ม พูดผิด เป็นการผสมนะ นี่เลย ซึ่งที่ผมทำไว้ก็จะมีสองอย่างนะครับผมกายรูปเพชรนะครับผมก็คือซื้อขายได้กับอันที่ซื้อขายไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวเราเอาของเราก่อนนะ ที่ซื้อขายไม่ได้ นี่เลย ไปเลยชิ้นแรก คือเราต้องเอา A มาผสมกับ A นะครับผม ถึงมันจะออก เอ้า ได้เฉยเลยครับ พื้นฟ้าครับผม คือพื้นฟ้าจะมีตั้งแต่คลาส S ขึ้นไปนะ แล้วก็เอา A มาผสมกับ A ถึงจะได้เป็นพื้นฟ้านะครับผม โอเค สวยงามครับผมชิ้นแรก ผ่านไป ต่อมาเป็นชิ้นที่สอง อันนี้คือผมจะเอาเป็นเวทนำนะครับผม เพราะว่าผมสายเวท โอ้ ไม่ได้นะครับ เฟลครับผม รอบนี้ ต่อมาเอาเป็นเวทต่อนะ อันนี้ก็เป็นของขายได้นะ ก็ขอพื้นฟ้าสักชิ้นหนึ่งนะ สำหรับเจ้าเพชรฟ้า โอ้ พื้นแดงนะ พื้นแดงนี่โจมตีอะไรนะ เดี๋ยวผมไปดูกัน ที่เราได้มาใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรียง เราได้มาใหม่เป็นพื้นแดงนะ นี่ โจมตีครับผม มอนปีศาจนะครับผม จะ damage แรงขึ้นนะครับผม ก็สุดยอดอยู่นะ เดี๋ยวเอาไปลงขายด้วย ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่า ต่อมาเราเอาเป็นดาบดีกว่า ไม่รู้จะมีคนเล่นหรือเปล่านะ เอาเป็นเวทก่อน เวทเหล็กอันหนึ่ง นี่ ขอพื้นฟ้านะ ขอพื้นฟ้าได้ไหม โอ้โห เกลือเลยครับอันนี้ อันนี้เป็นอาชีพที่ผมใส่ไม่ได้ เราจะเอาเนี่ยแหละ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ฟึบฟึบต้องฟ้าแล้วล่ะผมว่า พวกพื้นแดงนะ เป็น น่าจะตี อะไรสักอย่างเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่ได้มาใหม่ นี่ โจมตีมังกรนะ อันนี้ ดาเมจ มังกรแรงขึ้นนะ ก็หมดละ เดี๋ยวเราไป ทำของ อันนี้มั่ง เครื่องประดับนะ เฮ้ย ไม่ใช่เครื่องประดับ เป็น เออ เป็นชุดเกราะนะครับผม เป็นอุปกรณ์ตัว หัว แขน แล้วก็รองเท้านะ อันนี้ผมจะเอาเป็นแขนก่อนแล้วกัน พื้นฟ้า แล้วก็ต้องเอาตัวของอันอื่น เอาเป็นขานี่ก่อน อันนี้คือผมทำใส่เอง จะไม่เป็นเพชรฟ้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำใส่เองจะได้เพชรฟ้าหรือเปล่า เฮ้ย พื้นฟ้า โอ้โห ถุงมือนะผมเป็นตีมอนประเภทมนุษย์นะ ไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ที่ต้องการ ไปกันต่อ ขอพื้นฟ้าได้ไหม โอ้โห อันนี้ตีประเภทปีศาจนะ ผมเพิ่งเห็นนะมันมีให้อ่านด้วย ต่อไปเป็นหมวกดีกว่า ขอพื้นฟ้าสักอันหนึ่งนะ แล้วผมก็จะไปเปิดอันนั้นที่มีอยู่ สวย ได้พื้นฟ้าครับผมเป็นหมวกนะ เท่ากับว่าผมได้อาวุธกับหมวกมาละ เราต่อไปเอาเป็นรองเท้ารองเท้า หมวกได้ไปแล้ว ขอรองเท้าหน่อย โอ้รองเท้าปีศาจ ขอรองเท้าฟ้าหน่อยดิ โหแล้วนี่รองเท้าธรรมดา ก็หมดละ เหลือเหลือเป็นเพชรละ คือรองเท้าก่อน โอ้โห รองเท้าปีศาจเพชร แล้วได้หมวกมาแล้วใช่ไหม เราเอาถุงมือ ถุงมือได้ไหมยัง ลืม โอ้ ถุงมือปีศาจ เดี๋ยวขอไปดูพื้นฟ้า ที่มีก่อน อันนี้เราได้อาวุธมาแล้ว อาวุธมีสามชิ้น แล้วก็ได้ หมวกมาชิ้นเดียวนะ สำหรับพื้นฟ้า เราไปตีกันต่อ หมวกได้แล้ว เอาเป็นชุดก่อน ชุดเวทเหลืออีกสองตัวนะ ต้องเอาพื้นฟ้าให้ได้ โอ้โห ไม่ได้นะ เอาเป็น หมวก โอ้โห ค่อนข้างยากนะ เหลืออีกชิ้นเดียว อุ้ย ได้รองเท้า สวย รองเท้าติดเพชรด้วยนะ ก็เราได้มาสามชิ้นนะ เดี๋ยวขอใส่ให้ดู โอเค เดี๋ยวจะใส่ให้ดู ก็เดี๋ยวจะ อันนี้เราก็ได้มาอันนี้ พื้นฟ้าหนึ่ง ได้หมวกอีก เราก็ได้รองเท้ามาอันหนึ่ง มันขึ้นเตือนนะว่าไม่ใช่ค้าของผม โอ้โห ขายนะ ไม่ใช่ค้าตัวเองนะ รองเท้า เท่ากับว่าผมต้อง เปิดอันนี้กล่องหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องไปทำ อีกนะครับผม แล้วก็มาเปิดอันนี้กล่องหนึ่ง ต้องทำอีกชิ้นฟ้าอีกสองอันนะ แล้วก็มันแจกอันหนึ่งก็จะครบเซตละ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเราไปเปิดกันใหม่นะ เดี๋ยวอันนี้ผมก็ ไปลงขายด้วย ถอดออกก่อน กดผิด เดี๋ยวพื้นฟ้าผมลงขายนะ นี่เลย ราคาขั้นต่ำ อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขายห้าร้อย ห้าสิบ โอเค ก็มาซื้อกันได้นะสำหรับรองเท้าฟ้า เดี๋ยวเราไปดูซื้อ ทั้งหมดแล้วก็เลือกไปที่เครื่องป้องกัน รองเท้า ก็ยังไม่ขึ้นนะ ถ้าใครเห็นก็ สามารถซื้อได้ ระดับ X หรือไม่เห็นของตัวเองก็ไม่รู้นะ นี่นะรองเท้า รอลงทะเบียนอยู่ เดี๋ยวต้องยกเลิกอันหนึ่งนะ ก็ รอลงทะเบียนนะ อีกชั่วโมงครึ่ง ก็ถ้าคลิปนี้ลงก็น่าจะมีแล้วแหละ ก็มาซื้อกันได้นะ ห้าร้อยห้าสิบ ไม่แพงหรอกใช่ไหม โอเค ไปกันก่อนนะ